สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรายังอยู่ในช่วงกักตัวกันอยู่นะคะ ก็ทุกคนก็อาการออกกันหมดเลยนะคะ แต่ว่ามีจูนคนเดียวนะคะ ที่ไม่ได้เป็นไข้ แต่จูนจะมีเหมือนเป็นลมพิษอะค่ะ ขึ้นตามตัวทั้งตัวเลย แล้วก็คันทั้งตัวเลยนะคะ ขึ้นหน้า ขึ้นแขน ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเม็ดเล็กๆ มองในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็ขึ้นมาได้ประมาณสองวันแล้วก็ยังเป็นอยู่นะคะ ส่วนออปป้าจากเจ็บคอแล้วก็เป็นไข้ เราก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ส่วนออมม่าก็เจ็บคอมากนะคะวันนั้น แต่ว่าตอนนี้กินยาแล้วก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอัปป้าก็เมื่อวันที่แล้ว เมื่อวันก่อนมีไข้ขึ้น มีไข้ขึ้นแล้วก็เจ็บคอ แต่วันนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ไข้ลดลงแล้วค่ะ หลังจากที่จูนเคยบ่นว่าจูนอยากกินปลาหมึกที่มันแบบว่าปลาหมึกสดอะค่ะ ที่มันยังไม่ตายอะ ออมม่านะคะ ก็เลยฝากญาตินะคะ เอ่อ ซื้อมาให้หน่อย เอามาวางไว้ให้ตรงประตูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยจะได้กินปลาหมึกที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูค่ะ เพราะว่าออมม่าไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยทำปลาหมึกแบบนั้นเลยนะคะ ก็จะเป็นครั้งแรกที่ออมม่าทำให้ เพราะว่าจูนอยากกิน แต่จูนก็ไม่ได้แบบอยากกินอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าออมม่าคิดว่าแบบเออ มาอยู่ที่เกาหลี ติดโควิด แล้วก็ไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ย ก็น่าจะสงสารจูนอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าให้ญาติซื้อปลาหมึกแบบนั้นมาให้นะคะ แล้วออมม่าก็จะทำให้กิน เป็นครั้งแรกที่ออมม่าทำด้วยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ
อันนี้นะคะเป็นซีฟู้ดที่ เอ่อ แม่ของพี่สะใภ้นะคะ ของโอปป้านะคะ เอามาวางไว้ให้หน้าประตูค่ะ ก็ที่นี่พอติดโควิดก็จะมีพี่สะใภ้มีญาตินะคะ
맛이 괜찮은 것 같
ก็มีคนรู้จักที่จะเอาอาหารมา เอามาแชร์ให้เรา เอามาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อเป็นของฝาก เป็นของเยี่ยม เอามาวางไว้หน้าประตูให้เราค่ะ
옷이 된다 작아. 이 껍질까지 그냥 있어. 아, 진짜. 어, 어떻게 먹어?
นี่นะคะก็จะมีข้างในเป็นปลาหมึก เป็นหอยนางรมค่ะ แล้วก็เป็นหอย หอยนางรมที่ซื้อมาที่เห็นอยู่นี้นะคะ หนึ่งร้อยเก้า บาทเองค่ะ
Salt.
นอน ขอโทษนะ เขาจะกินตัวเองด้วยแหละ
나는 엄마 바닷물에다 그냥
นี่นะคะ ออมม่าบอกว่าจะไม่ใช้น้ำประปาล้างนะคะ แล้วก็จะเอาไปหั่นใส่จานเลยค่ะ
나는 좀 저기 나. 아, 미안해. 쏘리.
ออมม่าหั่นไปด้วยแล้วก็ขอโทษไปด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่หั่นน้องนะคะ
<laughs> 쏘리.
걔는 연체동물이라서 엄마 고통도 못 느끼고.
This is rice, right?
사시미.
อ่าซาซิมิ
응, 응, 이렇게, 이렇게.
응.
นี่นะคะ เป็นมื้อเย็น ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ จูนได้กินปลาหมึกเป็นๆเรียบร้อยแล้วค่ะ สดจริงๆอะค่ะ หอยนางรมก็สดไม่มีกลิ่นเลย แต่ที่เกาหลีคือแบบอาหารทะเลทุกอย่างสดมาก แล้วก็ปลาหมึกที่เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ กินเข้าไปในปากไม่มีกลิ่นคาวหรือว่าไม่มีกลิ่นแบบเหม็นหรืออะไรเลยอะค่ะ คือมันสดแล้วก็นุ่ม กินแบบง่ายอร่อยมากค่ะ จูนก็กินอร่อย อาป้ากับอาม่าก็มองจูนกินแล้วก็เอ็นดูไปด้วยนะคะ ว่าแบบอืมกินเยอะสงสัยจะอร่อย ไม่ไม่น่าจะเกินสองสามวันจูนน่าจะออกจากกักตัวได้แล้วค่ะ แล้วจูนก็จะไปพระราชวังนะคะ ใส่ชุดฮันบก ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูค่ะ บ๊ายบายค่ะ